มันจะไม่มีโอกาสที่จะขึ้นอีกมันจะหล่นลงมาก่อนพอหล่นมาปุ๊บมันก็จะพุ่งขึ้นอีก หล่นมาอีกอะขึ้นมาอีกมันก็จะเหมือนตลาดหุ้น คลื่นเหมือนคลื่นทะเลนะยิ่งสูงยิ่งอะไรนะคลื่นลูกหลังยิ่งสูงอะไรนะที่ว่านะ โอเค358บางครั้งเนี่ยจะล้มมีอะไรล้มบางคนว่าล้มนี่ไม่ใช่หกล้มป๊อกแป๊บไม่ใช่มันไม่ใช่แบบขาล้มไม่ใช่อย่างนี้นะหกล้มนี่บางทีสุขภาพบางครั้งเนี่ยต้องมีสักครั้งหนึ่ง โอ้โหเข้าโรงพยาบาลหมดเงินหมดทองไปเยอะกิจการธุรกิจการทำงาน หรือว่าธุรกิจ งานการหรือว่าธุรกิจเนี่ยล้ม บางครั้งก็ความรักหมดเลยไม่เหลืออะไรเลยภรรยา ถีบทิ้งหรือว่าสามีถีบทิ้งไม่ให้อะไรสมบัติอะไรสักอย่างเลยไม่เหลือทำมาด้วยกันหมดเลยอะไรสุขภาพการงานสุขอะไรความรัก บางทีมันโอ้โหคน358บางคนท้อนะบางคนบางครั้งอาจจะโอ้ยไม่อยากอยู่ในโลกแล้วหมดเนื้อหมดตัวละมีเยอะเหมือนกันนะ โดนทั้ง3อันเลย <laughs> โอ้แสดงว่าแก่งแล้วนะเนี่ยทำไมถึงแก่งเราดูเลขหนึ่งก็พอแล้วนะหนึ่งมีหลายตัวถ้าไม่มีเลขหนึ่งเนี่ยจะมาว่าเยียบเยียบไปแล้วไหมลุกไม่ขึ้นละคือว่าเนี่ยเขามีเลขหนึ่งหลายตัวเนี่ยเขาต้องแบบว่า ต้องแก่งต้องจริงๆอ่ะถึงจะยืนอยู่ได้ต้องยืนหยัดอยู่ได้ สุขภาพโดนไป10 ล้านเลยอ่ะโอ้โห เอามาสร้างตำหนักอาตมาได้เลยนะเนี่ย ต่อไปใครป่วยๆนะมาให้อาตมาเลยอาตมาช่วยรักษาให้นะจัดกระดูกหรือว่าอะไรนะทำอะไรก็ได้ เขกหัวเป่าหัวก็ได้นะ โอเค 44 48เมื่อกี้เราพูดแล้ว48นี่แบบอะไรนะชะม้อยอะไรนะที่แบบหนีเข้าป่าไปหายตัวสาบสูญไปหรือว่าอะไรเนี่ยคนรวยๆที่ไต้หวันเนี่ยมีชื่ออะไรจางจงโหมหรือว่าทำคอมพิวเตอร์ อะไรเอซัหรือว่าอะไรเนี่ยเป็นรหัสเนี่ยเราไปดูนะไอ้คนเฒ่าแก่อยากกับ CP เฒ่าแก่รวยๆเฒ่าแก่อะไรทั้งหลายเนี่ยเราไปดูนะเฒ่าแก่พวกนี้มันจะมีบริวารเนี่ยเป็นพันเป็นหมื่นคนเลย เป็นอมตะนคร อะไรนะอมตะนครหรือว่าอะไรนครเนี่ยกับอะไรหลายๆอย่างรหัสพวกนี้จะเป็นระดับ เฒ่าแก่ ได้สร้างเฒ่าแก่น้อยอีกเยอะเลย โอเคแต่ถ้าเป็น28101เป็นยังไงบ้าง28011ใครมีบ้างในนี้28001เนี่ยหมายเลขหนึ่ง เพราะ อันนี้ทำไมยกมือหมดเลยทั้งมีทั้งบนทั้งล่างทั้งอะไรหมดเลยใช่ไหมแต่ถ้าใครมีแสดงว่ามีแต่ฝึกฝนมีแต่ต้องฝึกฝนเฒ่าแก่เฒ่าแก่เฒ่าแก่อันนี้ต้องพึ่งตัวเองเยอะๆหน่อย พึ่งตัวเองดูแลตัวเองแล้วก็บางทีไอ้พวกเนี้ย28เนี่ยไปร่วมมือกับคนอื่นไปจับมือกับคนอื่นเข้าหุ้นคนอื่นสุดท้ายเป็นไงบ้างตัวเองแข็งไม่แข็งทิฐิแรงไม่ยอมใครไม่ฟังใครสุดท้าย ทำงานร่วมกันได้ปี2ปี เลิกเลย อะไรนะแยกกิจการเลยต่างคนต่างทำเลยบางทีถ้าแนะนำนะใครที่มีรหัส28101เนี่ยไม่ต้องไปไม่ต้องไปเข้าหุ้นเข้าอะไรกันทำเองดีกว่าเพราะว่าทำไปปุ๊บมันไม่ได้ดังใจเราอะไรเลยปุ๊บมาทะเลาะกันเรื่องความคิดเรื่องอะไร ใครมี38112บ้าง โอ้โหอันนี้รหัสเดียวกับเท้าสิบเนี่ยโน่นอีกข้างหลังนะพวกนี้หาเงินเท่าไหร่ไม่มีพอสักทีเลยไม่รู้จักพอ ไม่รู้ว่าหาเงินไม่รู้จักพอแล้วอีกอันหนึ่งก็คือว่า เงินไม่พอเงินมาทางซ้ายออกทางขวาเห็นเงินเป็นก้อนๆมาแป๊บเดียวก็หายไปเป็นไหมของเราเป็นไหม
หนูเหรอคะ
เงินรู้พอยังตอนนี้
ก็
ก็ยังไม่พอ
ไม่รู้เรียกว่าพอเปล่าก็พอใจอะ
ก็พอใจแต่พอใจนี่พอละเพราะเลข38111เนี่ย รู้จักพอเมื่อไหร่เรามี10 ล้านเราพอใจละเรามี100 ล้านเราพอใจละก็แสดงว่าพอละแต่ถ้าเรามี10 ล้าน100 ล้านไม่พอเราก็จะเอาขึ้น แสดงว่ามันยิ่งเอาก็ยิ่งมันก็จะยิ่งหดยิ่งหายไปเหมือนกับนายกทักษิณไหมโอ้เขาเป็นนายกมา7 ปี8 ปีแล้วโอ้ที่ดงที่ดินโอ้เป็นเต็มตู้เซฟเลยไม่รู้จะไปทิ้งไว้ไหนละเห็นไหมถ้ามันยังไม่รู้จักพอปุ๊บเนี่ยเพราะว่าเลข8เหมือนกันถ้าเราคิดโลภไปอะไรไปปุ๊บสุดท้ายไม่ได้สังเกตเวลาเล่นการพนันก็ดีเล่นหุ้นก็ดีบิตคอยก็ดีอะไรเนี่ยที่เขาก็เล่นกันที่หุ้นกันเนี่ยเห็นไหมตอนให้เรา10,000อะไรชะมงชะม้อยอะไรลูกแซลูกโซ่อะไรเนี่ยใหม่ๆเนี่ยเขาให้ว่าเอา ให้เรายืมเงินไป10,000เขาจะให้เดือนละ 7,000ยืม100,000ให้เดือนเงินละไม่ใช่ 7,000 สิ10,000ให้7เดือนมันละ7เดือนละ700 100,000ให้เดือนละ 7,000 1 ล้านให้เดือนละ 70,000โอ้เรามีเงินเยอะนะเราก็อยากได้ที่แรกลองดูก่อนนิดน้อยเนี่ยให้มันฝากมัน10,000มันก็ให้เราดูเอ๊ะมันก็จริงนะเนี่ยสบายเลยเดือนนี้เราไม่ต้องใช้อะไรแล้ว100,000โอ้โหเราได้ 7,000 เราใช้แค่ 7,000 พอละเอาล้านหนึ่งเราไปให้มันพอล้านหนึ่งให้มันปุ๊บเป็นไง นึกว่าได้อะไรนะ 70,000 ก็ได้สักเดือนหนึ่ง 70,000 ว่า2 เดือน ตั้งนั้นอ้าวบริษัทล้มไปตามหาใครไม่ได้หายไปเลยนะลูกศิษย์อาตมาหลาน
อาจารย์ หมายความว่า38112จะเป็นเหมือนคนโลภไม่รู้จักพอ
<coughs> ใช่ใช่ใช่
แต่ถ้าเกิดเขาได้เลขนี้แต่เขาไม่ได้เป็นคนแบบนั้น
ก็แสดงว่าเขารู้จักพอไง
อ๋อถ้ารู้จักพอก็
พอ จะรวยละจะดีละคือว่ารู้จักหยุดรู้จักอิ่มรู้จักพอนะก็จะไม่มีปัญหา
จะโอเค คะ
ถ้าเราสมมติเราเล่นหวย หรือว่าเราเล่นการพนันสังเกตการพนันเนี่ยบอลทุกบอลเลยเราไปนะไม่ว่าเก็ตติ้งไฮแลนด์สิงคโปร์ลาวหรือว่าที่ไหนเนี่ยบอลทุกบอลเนี่ยเราไปครั้งแรกคนที่ไม่รู้อะไรเลยเราเข้าไปครั้งแรกเนี่ยปุ๊บเราเล่นสัก50ก็ดี100ก็ดี200โหเขาเราให้เรามาเป็น 4-5 พันเลยพอเราได้ปุ๊บเป็นไงบ้าง เขาให้เราก่อนละพอเราได้ปุ๊บเราอยากได้ไหมเราได้มา 5,000 เราก็อยากได้สัก 50,000 สิเข้าไปเล่นปุ๊บบางทีเขาก็ให้อีก 50,000 โอ้โหเราก็ดีใจว่าโอ้โหเราทำไมได้เงินไวเนี่ยพอเอาไปลงไปเลย 500,000 แป๊บเดียว 5,000 500 500,000 หายเกลี้ยงหมด เขาดูดไปเลยหมดเนื้อหมดตัวเลย เลขที่เขาว่าอะไรนะอย่าขี้โลภนะเลขเนี่ย3812 3 1 1 เอ้ย38,112เนี่ยห้ามขี้โลภนะโอเคต่อไปเรามาดูเลขใช้กรรม ใครเกิดมาใช้กรรมมันเมื่อไหร่จะหมดหนี้หมดกรรมกันสักทีนะ เลขปฏิบัติธรรมเลขใช้กรรม เลขใช้กรรมนี่เดี๋ยวเลข9ก่อนดีกว่า189 279 369 459แล้วก็29112แล้วจะอีก39123 19101โอเค นี่คุยเกินๆไว้กันนะเดี๋ยวตอนปลายๆเนี่ยเราจะย้ำอีกหน่อยหนึ่ง ใคร189มีบ้างเห็นโน่นนะไปแอลอะไรในข้างหลังนะใช่ไหม ใช่ป่ะ ไปแอลอะไรนะ189ใครมี189มายกมือ1980 1981 197 1962อะไรนะรวมแล้วได้เป็นอะไรนะ18หรือว่าเด็กรุ่นเนี้ย ใครที่ปีเลข9เนี่ยแสดงว่าเป็นนักปฏิบัติธรรมหรือว่าเป็นพระเป็นเจ้าเป็นเถรเป็นชีเป็นอะไรๆมาตั้งแต่อะไรนะ ตั้งแต่ไหนนะ อดีตชาติละอ๋อทำไมเราไปไหนหนีไม่พ้นวัดเราเข้าไปฝึกสมาธิฝึก จิตตาวิภาวนาอะไรอะไรอะไรนะสมาธิอะไรเนี่ยทำไมเราชอบเพราะว่าเนี่ย189นี้ถ้ายิ่งบั้นปลายชีวิตนะแสดงว่าโอกาสที่จะสร้างสำนัก ปฏิบัติธรรมเป็นของตัวเองได้ ใครที่มี189นี่ไปรวมหัวกับอันนี้คุณข้างหลังได้เลยเตรียมสร้างสำนักแม่ชี วางแผนไว้ยังหาที่สัก10 ไร่อย่างเงี้ยนะทำสมุนไพรหรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่แล้วสอนปฏิบัติธรรมสอนสมาธิ โอเคเนี่ยรหัส279 29112แล้วก็224นะเลขชุดเนี้ย อันนี้จะเป็นเลขที่มาใช้กรรม มาใช้กรรม เนี่ยชุดเนี้ยมาใช้กรรม ใครมีบ้างยกมือ โอ้โหเยอะเลยแสดงพวกนี้มาใช้กรรม
อยู่ในช่วงกลางก็ถือว่า
ช่วงกลางก็ดีโดยเฉพาะช่วงรหัสชีวิตนี่ก็จะเหนื่อยจะช่วงรหัสชีวิตหน่อยถ้าช่วงกลางก็จะเหนื่อยช่วงกลางใช้หนี้ช่วงกลางช่วงปลายก็จะเหนื่อยช่วงปลายหน่อย ใช้หนี้ใครบ้างหนึ่ง เนี่ยพ่อแม่ ถ้ามีสามีภรรยาก็สามีภรรยานะ แล้วก็มีลูกอีกมีให้ลูกอีก พี่น้อง ห้าก็เพื่อนฝูง เพื่อนฝูง ก็เนี่ยแหละอะไรนะเขาเรียกว่าอายุ1ถึง41เนี่ยอยู่เพื่อคน5พวกนี่แหละ หาเงินได้มาก็ให้สามีให้พ่อให้แม่ให้ลูกโอ้โห ให้จนหมดเลยตัวเองไม่เหลือเก็บเลย ใครเป็นบ้างนี่ มีไหมมีไหมอันนี้ยังไม่มีสามีใช่ไหมก็เลยรอดไปมีแต่แม่หาก็ให้แม่หาเงินก็ให้พ่อ อันนี้จะว่าอยู่เพื่อคนอื่นหมดเลย ให้คน5คน หลังจาก41ไปอ่ะ คนพวกนี้เริ่มจะละตบกระเป๋าตัวเองละ โอ้โหไม่ไหวแล้วนะเราตอนนี้ขาก็เริ่มอ่อนละแขนก็เริ่มไม่มีแรงละตาก็เริ่มมัวละเริ่มต้องรักตัวเองละเริ่มหาให้ตัวเองละ อย่างกับอันนี้หาให้ตัวเองอย่างตอนนี้ อัน22อันนี้รู้สึกว่า29 29ทั้งบนทั้งล่างเลยใช่ไหม เนี่ยทั้งบนทั้งล่างยิ่งเหนื่อยใหญ่เลยนะใช้หนี้ให้คนหมดเลย นั่นน่ะคือว่าแล้วก็เลขพวกเนี้ย3ชุดเนี่ยเวลาไปดอยคำก็ดีไปดอยสุเทพก็ดีไปอะไรนะ หลวงพ่อ อะไรไปหาหลวงปู่หลวงพ่ออะไรดังๆอะไรนะพระพุทธเจ้าเนี่ยหลวงพ่อโสธร ยกมือขึ้นไหว้ละ สาธุชาตินี้ขอเป็นชาติสุดท้ายแล้วชาติหน้าจะไม่มาอีกแล้วขอเป็นชาติสุดท้ายมันเหนื่อยเหลือเกินชีวิต ทำไมอ่ะเพราะว่าอาจจะเป็นว่าเราไม่อยากจะกลับมาเกิดอีกแล้วเราอยากจะเป็นชาติสุดท้ายแล้วเราก็ต้องเคลียร์หนี้เคลียร์สินไม่ว่าพ่อแม่ที่เราเคยยืมมาชาติไหนชาติไหนลูกอะไรที่มันเป็นมีอะไรนะมีหนี้มีสินกันชาตินี้เราก็ต้องเคลียร์คำว่าอีปีโกเซียวแปลว่าอะไรภาษาภาษีเนาะก็ต้องใช้หนี้ให้หมดหมดถ้าไม่หมดนะไม่แน่ อาจจะกลับมาเจอกันอีก ต้องรีบใช้หนี้กันให้หมดทำนองนี้เลยเป็นไหมเป็นไหมเคยอธิษฐานจิตไหมเวลาไปไหนเนี่ยที่ไปหาไปขึ้นไปดอยสุเทพขึ้นไปดอยคำเราเจอหลวงปู่หลวงพ่ออะไรจะอธิษฐานจิตเลยไม่อยากจะเกิดมาแล้วขอเป็นชาติสุดท้าย เป็นไหมเป็นไหม ยังอ่ะยังกลับมาอยากกลับมาอีก อยากจะกลับมาอีกใช่ไหม โอเคเลขนี้คือเลขใช้กรรมแล้วเราเคยเห็นแล้วว่าชีวิตมันจะเหนื่อยกว่าเพราะว่าเห็นไหม224ดูภาระอะไรไม่ว่าทั้งครอบครัวทั้งพ่อแม่ทั้งพ่อแม่ฝ่ายสามี พ่อตาแม่ยายอะไรต้องดูแลหมด ต้องแบกหมดบางทีต้องดูแลลูกอีกพี่น้องอีกหลานอีกโอ้โหบางที พวงเป็นหางว่าวเลย มันเลยก็เหนื่อยนะบางทีอาตมาเข้าใจนะเลขพวกนี้บางทีเราเห็นแล้วไม่รู้จะช่วยยังไงนะจะมาอาตมาให้ยืมตังค์อาตมาก็ไม่ได้คืนนะอาตมาว่าไม่ให้ยืมดีกว่านะเพราะว่าเขามาเป็นหนี้ไม่รู้เนี่ยเขาต้องมาใช้หนี้ตั้ง5คนนี้ยังไม่หมดเลยแล้วจะมายืมเราเดี๋ยวเป็นหนี้เราไปอีกเดี๋ยวเป็นหนี้พระอีกยิ่งไปใหญ่เลยนะ369ใครมีบ้างเมื่อกี้เห็นไหม มีใคร แม่ชีหรือเปล่า แม่ชีมีเลขอะไรแม่ชี358โอ้แม่ชีนี่สงสัย กิจการปิดแล้วเราไปหนีไปอยู่บนดอยแล้วเนี่ย <laughs> โควิด-19 เจอโควิด-19 ปิดร้านปิดการปิดกิจการปิดธุรกิจละเลยหนีไปอะไรบนดอยละหลบไปอยู่บนดอยละล้มละ ไปพักผ่อนละ อ้าว369มีนั่นไหนเนี่ยดูดิ ไม่มีใครมีอ่ะ อ๋อไม่มีเลย ไม่มี มี อันนี้ไม่มี369นะ369ถ้าเราไปเจอเนี่ยภาษาจีนว่า ซันเจ้าจิวหลิว ต้องเรียนรู้หมด สมมติเราเรียนแพทย์แผนไทยเนี่ยแพทย์แผนไทยมี4สาขาเราต้องสอบได้ทั้ง4ใบเลย ยังไม่พอมีแพทย์แผนปัจจุบันก็เรียนแพทย์ปัจจุบันเนี่ยมีแพทย์พื้นบ้านเนี่ยเรียนแพทย์พื้นบ้านเนี่ยมีแพทย์แผนจีนเรียนแพทย์แผนจีนมาอะไรเกี่ยวกับการแพทย์ทั้งหมดเนี่ยต้องเรียนหมดเลย อันนี้369เนี่ยต้องเรียนหมดเลยสมมติว่าเราเป็นนักอะไรนะ ศาสนาอยากเป็นพระนี่อะไร เราจะอะไรนะเราจะเป็นไหว้พระพุทธรู้แต่พุทธศาสนาไม่ได้ในศาสนานี่มันมีศาสนาพี่น้องเราอีกตั้งเยอะแยะสมมติว่ามีอิสลามเราก็ต้องรู้พวกอิสลามด้วยมีคริสต์เราก็ต้องรู้พวกคริสต์ด้วยมีอนุตตรธรรมต้องรู้อนุตตรธรรมคือว่า ศาสนาเนี่ยทุกศาสนาเราต้องไปเปิดใจรับต้องเรียนรู้หมดเลย ทำไมพระพุทธเจ้าท่านถึงเป็น พระพุทธเจ้าได้ท่านไม่ใช่ว่าเฮ้ยอันนี้นะท่านไปเรียนหมดนะอาจารย์ไหนใน16อาจารย์เราดูว่ามันถ้าสมัยนี้โอ้โหทุกมหาลัยเข้าไปหมดหรือว่าทุกอะไรไปเรียนรู้หมดจนไม่มีอะไรละกลับมาจนเป็นอาจารย์ของตัวเองใน369นี่เหมือนกันแล้วคนที่รหัส369นี่จะมีอันหนึ่งคือว่าต้องเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ต้องไปเจออนุตตรธรรมนะอนุตตรธรรม อนุตตรธรรมนี่ ไปรับธรรมอันนี้เป็นนิกายใหม่นะอนุตตรธรรมเนี่ยคือว่าต้องกินเจ ในนี้ไม่มี369นะใครไปเนี่ยช่วงเทศกาลกินเจใกล้ถึงหรือยังตอนนี้มายังเริ่มยัง เดือนนี้ว่าเดือนหน้า เดือนฮะ25นี่ที่จะถึงนี่นะนะอันเนี้ยพวกอนุตตรธรรมเขาจะเน้นให้คนอะไรนะถือศีลกินเจ กินแต่เจพอไม่ต้องฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมีครอบครัวได้เขาจะเอาความธรรมะของ ไม่ว่าพุทธศาสนาพุทธธรรมะของเต๋าธรรมะของคริสต์ธรรมะอิสลามอะไรมารวมกันเขาเรียกว่าอี้กวนนะอี้กวน อี้กวนเนี่ยภาษาจีนว่าเนี่ยเอ๊ะกวนเขียนยังไงนะ มาก็ลืมไปเลยมันไม่ได้เขียนภาษาจีนเยอะแล้ว อี้กวนแปลว่าเอามาร้อยเป็นเหมือนกับพวงมาลัยกันนะเอามารวมกันเอาของดีๆเขาไม่ได้ไปตีศาสนาอื่นนะในวัดของเขาเนี่ยจะมีทั้งจี้กงมีทั้งพระพุทธเจ้ามีทั้งพระเยซูมีทั้งอะไรแล้วตอนเนี้ยเขาว่าเขาเรียกว่า ไอ้พี่กวนเต้านี่เขาจะไหว้พระเลยนะสังกระจายที่องค์อ้วนนะมีเลือฝอนะก็แล้วเนี่ยอาจจะไปเปิดตาที่3นะใครไปรับมาแล้วยกมือสิ เนี่ยแสดงว่ารู้กันเลยเนี่ยพวกนี้ต้องกินเจต้องอันนี้ไปเป็นจิตอาสาไปช่วยคนเนี่ยถ้ามี369เนี่ยคนพวกนี้ส่วนมากจะสัมผัสกับอะไรนะ อะไรอนุตตรธรรมอะไรเนี่ยนะ
อาจารย์ค่ะ
ฮะ
แล้วคนที่มี369ทั้งความคิดแล้วก็การกระทำอะคะ
อะไรนะ
คนที่มี369ทั้งความคิดแล้วก็การกระทำ
อ๋ออันนี้ก็เนี่ยเป็นคนของประชาชนไง
แต่ถ้าไม่ได้เน้นทางถ้าไม่ได้เน้นทางธรรมเขาควรจะใช้ชีวิตยังไง
เป็นคนที่เป็นไม่ อ๋อโอเคถ้า369เนี่ยไม่ไปทางธรรม ไม่ไปทางธรรมก็จะไปทางไหนทางโลก ทางโลกที่ว่า สีเทาอ่ะ สีเทาก็เจริญสีดำก็เจริญสีธรรมสีเทาว่าไปทางที่แบบว่าทำธุรกิจมืดอ่ะ มันจะไปสุดโต่งกับสุดขั้วกับทางธรรมกับทางนี้เลยมันเป็นคนละข้างกันเลย มันจะดีสังเกตคนที่เร็วๆผู้ร้ายหรือติดคุกทั้งหลายเนี่ยมีมากเลยนะพวก999เนี่ยมีเยอะเลยเพราะว่าคนนี้จะไปสัมมาเลเทเมาติดยงติดยาค้ายาอะไรนะลักเล็กขโมยน้อยหรือว่าเป็นทางลบหมดเลยคือว่าไม่พัฒนาเราจะคือว่ามันจะเป็นอะไรนะไม่ดีแต่ถ้าทางบวกเนี่ยโอ้โหเป็นคนที่เป็นคนของมีแต่ช่วยมีแต่จิตอาสาไปช่วยเหลือคนไปอะไรคนเนี่ยก็คือว่าดูว่ามันเป็นบวกว่าเป็นลบ369ถ้าเราว่าเขาไม่พัฒนาตัวเองเลยกินกินนอนนอนมีแต่มีความเพ้อฝันไม่อะไรแสดงว่าเขาอยู่ทางลบ มีเยอะนะบางคนมี94ตัวบ้างเนี่ยแต่มาเคยเจอเลยโอ้โหลูกของคนรวยอ่ะนะที่ สิงคโปร์อ่ะสุดท้ายเครียดนะ อะไรนะติดคุกติดยาออกมาแล้วก็ยังติดคุกติดยาเข้าไปรอบ2ก็รอบ3ออกมาปุ๊บกระโดดตึกตายเลยอะไรทำนองนี้ โอเคมีเลขอะไรกัน3 4 5 9นี่ก็ปฏิบัติธรรมเหมือนกันนะ39113นี่จะเป็นพวกคุณครูพวกอาจารย์หรือว่าต้องพูดต้องสอนคนสอนธรรมะหรือว่าสอนอะไรก็ได้อีกอันหนึ่งโอ้19101อันนี้เดี๋ยวเราไว้พูดกันตอนหลังก็ได้นะเพราะว่า เลขข้างหลังเนี่ยนะที่ว่า ใครมีบ้างเลข19101ยกมือ1 2ไม่มีเลยอ่ะที่ปี1981เห็นไหม1981ก็ได้เท่าไหร่19เนี่ย19หรือว่า1972 1963อะไรเนี่ยที่มันรวมได้191หรือว่าเดือนวันปีเนี่ยพวกนี้สามารถได้บั้นปลายชีวิตเนี่ยเป็นครูบาอาจารย์ได้เลยเป็นกูรูเลยแล้วก็มีสามารถที่จะ เรื่องเกี่ยวกับตัวเลขทั้งหลายเนี่ยรหัสชีวิตก็ดีตัวเลขอะไรเป็นเกี่ยวกับตัวเลขเนี่ยมันมีคลื่น มีคลื่นนี่หมายถึงว่าเรามีพรสวรรค์เกี่ยวกับ ตัวเลขของพวกเนี้ยของเก่าพวกเนี้ยเราเคยเรียนมาแล้วเราเคยศึกษามาแล้วแค่มาเรียนมาฟื้นฟูอ๋อมันก็แค่นี้เองพวกนี้ถ้าเรียนไปปุ๊บเนี่ยโอ้โหสามารถที่จะเป็นคนที่ส่องแสงสว่างถือเทียนถือตะเกียงส่องให้คนอื่นไปได้ บางครั้งอาตมาเลยว่าคนที่มี19101เนี่ยมาเป็นทายาทที่ว่าช่วยเป็นอาจารย์ครูส่งตะเกียงให้อาตมาได้เลย ไปส่องได้อาตมาเห็นหลายคนนะถ้าไม่มีเดือนไม่อะไรนะ ไม่มีปีก็ไม่แน่อาจเอาปีมาบวกเดือนได้19ก็เป็นครูเหมือนกันนะเป็นครูบาอาจารย์เหมือนกันนั่นเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราจะคุยกันอีกทีหนึ่งนะ โอเคต่อไปเรามา ขอคุยเรื่องนี้หน่อยนะการโอนเลขหน่อย การโอนเลข ลบกระดานอีกหน่อยหนึ่ง โอ้วันนี้มีแขกเอาขนมนี่พักเบรกมาให้เราเต็มโต๊ะเลยไม่รู้จะกินยังไงเนี่ย ทั้งลบหมดเลย ทั้งขนมอะไรนะข้าวต้มมัดขนมบ้านๆขนมอะไรนะ เย่ปิงเขาเรียกว่าเย่ปิงนะ เนี่ยคุณเอ้ยเอาอะไรมากันเนี่ย ฮะ ขนมปังอีกโอ้โหอาตมาว่ากลางวันเราไม่ต้องกินข้าวกันเลยนะกินแต่ขนมก็พอละ กลางวันจะเลี้ยงอาหารเหนือน้ำพริกอ่อง กับผักกาดกะหล่ำ น้ำพริกอ่องไม่รู้ ทางนั้นเขาจะมีส้มตำอะไรหรือเปล่านะ โอเค ขอยกตัวอย่างสักคนหนึ่ง ใครก็ได้ ถ้าขึ้นมานี่มันจะมีออกไลฟ์ด้วยนะไม่เป็นไรนะถ้าไม่เอ่ยชื่อก็ได้ยกมือก็พอ อันนี้ อันนี้หนึ่งรอบสองรอบแล้วไม่เอาละเอาคนอื่นบ้าง อันนี้พี่เลี้ยงไม่เอาพี่เลี้ยงนี่เก่งคนนี้ อันนี้ใครคนไหน19เท่าไหร่
1977ค่ะ
1977
0509
0509อันนี้ได้เท่าไหร่
ได้38112
38112 1977 0 0เท่าไหร่
0322ค่ะ
0322โอ้มีเบอร์นี่ได้นะ22รวมแล้ว
31/4
314โอเค ต่อไปเราจะมาการโอนเลขนะอันนี้จะเป็นเรื่องการโอนเลข คุณเจี๊ยบคัดแล้วเปิดใหม่อันนี้มันเวอร์ชันใหม่ละนะ1 2 3 4 5 6 7 8